เออพี่ยาวทำอะไรพี่หวังหวังชอบพี่ยาว
ขายไก่ใต้น้ำ
เออ นั่น แนะนำได้ยังไงขายอะไรมั่ง
ขายไก่ใต้น้ำ ขายยำกระดูกโค
อืม อืม มีอะไรอีก
ขายอะไรแล้วก็อะไรอีกวะ
อะไรอีก อืม
ยำปลาหมึก
อืม
ไหลสด
อืมไลฟ์สดไลฟ์สด
น้ำพริกปลาดุก น้ำพริกปลาดุกโค
เออ ใช่
อร่อยมากเลย
เออขายยังงัดนู่น อร่อยมากเลยนู่น
อร่อยมากเลยนะเนี่ยไก่ใต้น้ำเนี่ยถุงเบลเลอร์เลยเห็นไหม
อืม เห็นไหม เห็นไหม
ไหมมาซื้อเร็วๆเดี๋ยวก็หมด
อยากเห็นต้องมาเด้อ
มากนะคะ
อืม แน่นอนนะว่ายังงัดเนี่ย
ร้านนี้ร้านเดียว ร้านเขาใหญ่ยาวค่ะ
น่านยังงัดแล้วพูดเป็นว่ะเออผู้ใหญ่ยาวจ้ะเออ
คุณจะไปทางไหนดีวะ
อืมจะไปทางไหนดีวะ
มึงสิไปทางไหนแล้ววะไปได้ทุกทางกับแม่งัดเอ้ย
ไปไม่ถูกแล้ว อืม
สุดซอย
ยังงัดอย่าเพิ่งไปเจ้าน่ะ
นะ
มาพี่ก่อน
ทำอะไร ลุงนี้ก็ฝากไอ้ยาวซื้อผักชีฝรั่งอันนี้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อืม เท่าไหร่
สามสิบ
เออ
สามสิบ
ไอติ่มซื้อมาได้สามต้นเอง
เอาเป็ดไม่ค่อยยังเออยังงาน
เอาตำที่ปิดไปไงคอยถ่ายอยู่เออ
ก็จะถามยังงานเออเจ้ามี
ทำตามตัวขายของอยู่ไปทำยังงัดอยู่.